สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีสกุชชี่ล็อตใหม่เข้ามานะคะ ใครสนใจรายละเอียดจะทิ้งไว้ที่ description box นะคะ คลิกดูได้เลยนะคะ แล้วก็ทางร้านนะคะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่รับผ่อนไม่รับจองนะคะ รับพร้อมโอนหลังจากสรุปยอดเท่านั้นนะคะ แล้วก็แจ้งนะคะ ทางร้านจะไม่มีการ lucky number นะคะ แต่จะเป็น thank you card แบบนี้นะคะ ก็คือว่าต้องซื้อ สองร้อย บาทขึ้นไปไม่รวมส่งนะคะ จะได้ thank you card หนึ่งใบนะคะ สะสม thank you card ครบ ห้า ใบนะคะ ก็ได้สกุชชี่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องลุ้นนะคะ ได้สกุชชี่แท้ในร้านนะคะ จะได้เป็นอะไรก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะคะ คือคุ้มมากๆนะคะ โปรโมชั่นนี้ แล้วก็สำหรับล็อตนี้นะคะ มีของแถมพิเศษนะคะ ก็จะเป็นมินิแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ slow นะคะ สองคนแรกที่ซื้อนะคะ ก็จะให้ไปคนละชิ้นเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ มาดูเป็นแพ็กเกจกันก่อนนะคะ จะเป็นแพ็กเกจแถบกาวแบบนี้นะคะ อันนี้ใบละสองบาทนะคะ ใส่ได้ทั้งมินิ medium เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีสต็อกเยอะนะคะ คือสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ใบละสองบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแพ็กเกจลายหวานๆแบบนี้นะคะ หนึ่งเซตนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจแล้วก็มีเป็นแบบ ที่มัดแบบนี้ให้นะคะ อันนี้ก็เซตละสามบาทนะคะ ใส่แล้วก็เป็นแบบนี้เลย ต่อมานะคะเป็นเซตละสี่บาทนะคะ จะเป็นแพ็กเกจลายดาวๆแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็มีเป็นสายรัดนะคะ แล้วก็เป็นแท็กนะคะ เป็นเหมือนมนุษย์อวกาศนะคะ ใส่แล้วก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ใบเป็นเซตละสี่บาทค่ะ อย่างแรกนะคะ มาดูมินิชิ้นละเจ็ดบาท สามชิ้นยี่สิบนะคะ จะเป็นพวกแพนเค้กหน้าเป็ดนะคะ อันนี้ก็มีหลายสีนะคะ ขอคละสีไปให้นะคะ เป็นแบบมีตำหนิหน้าลอกแล้วก็มีสีเปื้อนนิดหน่อยตรงพวงกุญแจนะคะ ชิ้นละเจ็ดบาท สามชิ้นยี่สิบค่ะ ต่อมาค่ะมินิสิบบาทนะคะ โหลละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ ยิ่งซื้อหลายโหลเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะได้ราคาส่งนะคะ มาเริ่มกันที่แบบแรกนะคะ จะเป็นแอปเปิลที่เหลือจากล็อตที่แล้วนะคะ สิบบาทนะคะ ใครสนใจก็แคปไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบข้าวโพดนะคะ มีเป็นลูกแพรนะคะ นี่ลูกแพรน่ารักมากเลยนะคะ เป็นแบบฟักทองนะคะ บันหน้าเป็ดนะคะ มีสองแบบแบบนี้นะคะ สโลมาก บันหน้าสีขนมปังนะคะ คือแบบมันมีหลายหน้านะคะ คือสโลมากนะคะ แนะนำเลย เป็นมินิปังแผ่นนะคะ ตัวนี้ก็ไม่บางนะคะ สโลนะคะ สิบบาท เป็นมาการองหน้าตลกไส้ครีมนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ มีสีครีม ส่วนสีไหนแคปไปนะคะ สีเขียว สีโอรสนะคะ ไปเร็วนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็สีส้มนะ สีม่วง สีชมพูนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ สิบ บาท ต่อมาก็จะเป็นบันกุเดทามะนะคะ เป็นมินิโรคิตตี้นะคะ มี สาม สี อันนี้ได้แพ็กเกจไปเลยนะคะ เป็นไอติม soft cream นะคะ อันนี้ก็มีแพ็กเกจให้ค่ะ แล้วก็เป็นไอติมโคนสองชั้นนะคะ ไอติมโคนอ้วนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกบันแก้มแดงทั้งหลายนะคะ อย่างแรกจะเป็นมินิ blush bun นะคะ slow มากนะคะตัวนี้ สิบ บาทนะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าอูมามินะคะ slow มากนะคะ แล้วก็เป็นแก้มแดงกุเดทามะนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นไซส์ medium นะคะ ชิ้นละ สิบแปด บาท มีราคาส่งนะคะ จะเป็น bun หน้าเป็ดแบบนี้นะคะ มีหน้าอื่นด้วยนะคะ เป็นหน้าตลกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปังเนยสดนะคะ เป็นแบบภูเขาไฟฟูจินะคะ น่ารักมากนะคะ สิบแปด บาท มีราคาส่งทักมาถามได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นบันแก้มแดงหน้าอีโมจินะคะ อันนี้ก็ สิบแปด บาท ก็จะเป็น blush bun ไซส์ medium นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะมาดูสกุชี่แท้นะคะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบ นี่นะคะ เป็นเหมือนดิสนีย์นะคะ เป็นของญี่ปุ่นเนาะ สายยืดแล้วก็มีปลั๊กกี้นะคะ เสียบโทรศัพท์คือน่ารักมากนะคะ นิ่มๆนะคะ ยี่สิบ บาท แล้วก็จะมีเป็นหน้านี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ยี่สิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นบันติ่งเกาหลีนะคะ ก็จะเป็น ก็อตเซเว่นสีฟ้านะคะ มีก็อตเซเว่นสีส้มนะคะ แล้วก็เป็น บี ที เอส สีม่วงนะคะ อันนี้ชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ซื้อคู่ สองร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็จะมีเป็นมาการองน้องหมาชวานะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Angie Love นะคะ นี่ คือแบบแต่ละตัวก็จะกลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ บางชิ้นก็อาจจะมีตำหนิบ้าง เป็นรอยยุบๆนิดนึงนะคะ ขอคนรับได้นะคะ น่าจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่านะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ขออนุญาตบีบนะ สโลว์มากนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เป็นสีเข้มมุกนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีอ่อนมุกนะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ อันนี้กลิ่นก็จะหอมไปอีกแบบนะคะ สโลว์มากนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสีแดงสุดนะคะ จะเป็นสีรุ้งนะคะ ใครอยากได้สีสวยๆก็แนะนำตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแท็กคาเฟ่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เป็นเมลอนบันสีเขียวแบบนี้นะคะ ราคาหน้าร้านตามนี้เลยนะคะ อันนี้ขายในราคา เก้าสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็น sugar bun นะคะ คาเฟ่ดีเอ็นเหมือนกันนะคะ เก้าสิบห้า บาท ตัวนี้ slow มากเลยนะคะ ก็เป็นครัวซองคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ นี่ก็ slow มากเหมือนกัน เก้าสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็ปังแผ่นคาเฟ่ดีเอ็นตัวนี้ใหญ่มากนะคะ เก้าสิบห้า บาทค่ะ slow อยู่นะคะ ก็จะเป็นโพลีบันนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นว้าวบันนี่นะคะ มีตำหนิกดทับจากโรงงานนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นถุงเงินนะคะของ Deco May Shop นะคะ มีสีเขียวนะคะ แล้วก็สีแดงอาจจะแบนๆนิดนึงนะคะ เจ็ดสิบ บาท ใครไม่ซีเรียสตำหนิก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่า slow มาก ต่อมานะคะจะเป็นกล้อง Polaroid Toy Box Shop นะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ slow มากเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะของ Deco May Shop นะคะ slow เวอร์เลยนะคะ ตัวนี้มีรอยกดทับจากโรงงานนะคะนำมาเซลล์หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ มีสต็อก สี่ ตัวนะคะ ซื้อ สอง ชิ้นจาก สองร้อยสี่สิบ ลดเหลือ สองร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นซิกแพคอีริกนะคะ เป็นรุ่นเก่านะคะ ตัวนี้คือสีขนมปัง rare มากนะคะ เนื้อดีมากนะคะ แพ็กเกจประมาณนี้นะคะ ชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นปังแถวของอีริกนะคะ นี่นะคะ แพ็กเกจประมาณนี้เลย ตัวนี้ rare มากนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีสีอ่อน แล้วก็จะมีเป็นสีเข้มนะคะ สีเข้มก็สวยอีกแบบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันเลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสกุชี่ที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจแบบไหนแคปภาพแล้วก็ทักมาทางไลน์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ คือจะมีลงของเซลล์ในสตอรี่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย